ใช่มันจะอยู่ดี เสียงเกมก็ดัง
Battle Royale. Survive and your team can redeploy.
ดังเกินไป
Eliminate targets to bring them back faster.
นี่ใช่พี่
ใช่ เตรียมตัวโดดโดดเลยนะ
Mark a drop point for your squad.
โดดเลย
Keep them in.
มีคนลงกับเราแน่นอน จะเกมไวหรือเราจะโหด มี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 
โอ้ย
Vous regrettez pas m'avoir tué.
อ่านี่
ได้ตัวหนึ่งโอ้ยโอ้ยโอ้โหโอ้โหโอ้โหน็อกเลยเฮีย
I will not forget this.
ยิงเก่งเหลือเกินหลบมัน
จบยัง
แต่
จบยังไอ้สัสยิงกูเป็นลูกเลยเฮียตกใจหมดเติมกระสุนนี่
Your squad mate was marked a most wanted target. Keep them protected.
มันต้องมีเพื่อนมันดิใช่ปะ
ไม่รู้ว่าเห็นตัวเดียวอะเดี๋ยวเพื่อนมันคงมาล้างแค้นอะถ้าเราไม่รีบไปจากตรงเนี้ยมีสไนป์ปะวะ
งงว่าบางทีเกมนี้เดี๋ยวเก็บกระสุนเองเดี๋ยวไม่เก็บเอง
เต็มไงเต็มเต็ม
เออ
มันจะมีจำนวนไอ้นี่อยู่เว้ยที่มันจะเก็บให้เอง
เออเมื่อกี้เมื่อกี้ไม่เต็มพี่เมื่อกี้ไม่เต็ม
ใช่เหรอ
<laughs> เออแล้วผมเดินผ่านปกติเก็บใช่ปะเออได้ดีนี่มันไม่
ไปไหนต่อแล้วก็
ดันเข้านี่เลย
สเต็ปเดิมเลยเหรอ่ะ
ไม่ปั๊มก่อนพี่
หมดแล้วดิ
อ๋อทำไมรู้สึกวันนี้พัดลมคอมมันเป่าแรงๆวะพี่
อืมก็มันร้อนไง
อ๋อเหรอ
เออร้อนมันก็ต้องแรงดิวะ
แต่วันนี้คือยังไม่ได้เปิดคอมเลยนะ
เป็นบางก็คือ ซี พี ยู มันรันร้อยมันก็ร้อน ซี พี ยู มันแบบทำอะไรพร้อมๆกันอะยังไงก็ร้อน
อ๋อ อ๋อแบบบางทีอาจจะเป็นเพราะเพิ่งเปิด ด้วยใช่ไหม
Marking sniper rifle.
เออมีหลายกรณีไม่ต้อง ตกใจ
Eyes up, the sector's hot.
ข้างใน
You're losing ground.
โอ้ยอยากได้สไนเทพอะเยอะหายากเลยด้วยไอ้สัส
นี่นี่ไงมีปืน
You kept your squad mates alive.
อันนี้คือสามารถแลก โหลดเอาเราได้
Most wanted contract complete.
ใช่ครับสองหมื่น
ระวังนะระวังนะระวังนะ
เฮ้ยโอ้โอ้
เราเลือกเราเลือก default load เอาได้ใช่ไหมพี่เพราะมันจะมันจะเก็บเวลปืนนั้นอยู่ดีแต่ว่า
ใช่ครับ
Your team made it to the safe zone.
พี่พี่อันนี้ทนายแต่งเต็มพี่
กำลังเอาไปเอา อยู่ไหนนะมาอีกทีนี้มันหายไปแล้วว่ะ
Moving here.
โอเค
นี่อ่ะเนี่ย
Marksman rifle here.
อุ้ยสัตว์ เรื่องเหรอฟุก ปืนเหี้ยอะไรวะเนี่ย
เฮ้ยไอ้ห้อยอะไรวะ
หาเกาะยากจัง
Enemies deployed a counter U A V. Friendly counter U A V is on station.
Riot shield here.
ใครเจอเพื่อนเจอเหรอ
เอ้า
โหลดโหลดเอา
ด้านหน้ามีคน ได้ยินเสียงไหม
Enemy U A V overhead.
มันจะมาเอาโหลดเอาเหมือน
Friendly
เฮ้ยเฮ้ย
เราเลย
airstrike in the A O.
เฮ้ยเฮ้ยมันจะมาเอาโหลดเอา
Enemy soldier incoming.
ตาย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 
Friendly mortar strike on the way.
ผมสั่งแอร์ไตลง
Copy. Eyes on the loadout crate.
สไนแม่งสโคปเหี้ยมากเลยครับ
เอ้ยก่อแตกก่อแตก เจ็บนั่นน่ะอ๋อน็อกหนึ่งพี่ตรงนั้นอะไปเลยปะ
สมเลยก็ได้ครับ
โอ้ยน็อกหมดเลยอ้าวตายหมดเลย
อ้าวไอ้เหี้ย
Breach the enemy's network. Locate their uplink stations and download their intel before they lock us out.
เปลี่ยนเลยปะ
มีอีกเหรอ
ด้านหน้าด้านหน้า
Enemy. Visual.
ตรงเนี้ยเคลียร์พี่
มีคนโดดร่มมาเฮ้ยโหผมไกลเพื่อนโทษที
มันมีตัวเรือ ตัวเรือตรงนี้ แล้วก็มีตัวตรงนี้
ตายแล้วมั้งตายแล้วมั้ง
ตรงเรือยังอยู่นะ เก็บกระสุนไว้พี่
ตุ่นกูเยอะมากเลยตอนนี้
โอ้ ยหยุดยิงกู
ก่อแตก
แม่ง มึงจะเอาใช่ไหมล่ะ ด้านหลังเราก็มีแล้วว่ากัน
ก็เยอะไป พี่ไปเนียนนะพี่ไปเนียน
นะ
เอาไอ้เฮียเนี่ย
มึงชอบยิงกู
เอาไอ้ตีเฮียเนี่ย
ตรงมาตรงมาพี่
มาเปลี่ยนจุด
อ๋อไอ้ยเพื่อนเพื่อนเนียนให้
เพื่อนเพื่อนยิงอยู่เนี่ย ดาวไหม
เพื่อนน็อกไปหนึ่ง
Got one sighted here.
เฮ้ยมีคนหลงหลัง
Moving.
ก่อแตก
Enemy dropping into the A O.
Gas is closing in.
มีเงินไหมมีเงินมีเงินกันไหมมามาซื้อมาโยนให้ผมหน่อยจะซื้อ loadout ละ ซื้อ loadout
เฮ้ยมีคนมีคน ใต้สะพาน
ผมมีพี่ผมมีเจ็ดพันนะ
ตายตัว
เอ้ยพี่พี่ฟุกระวังนะพี่พี่อยู่คนเดียวตรงนั้นนะ
อ่าไม่เป็นไรไม่เป็นไร
Your team is in the safe zone.
เพื่อนกำลังขี่นี่ไปอยู่ ป่าไอ้จัด
เอ้ยเหมือนในน้ำมีเลยพี่บีม
โยนโยนเงินโยนโยนเงินให้หน่อยกดแท็บแล้วก็โยน
ปลาปลา
Friendly U A V on station.
โยน
โอเคเอ๊ะเห็นใกล้ๆนะ
พี่บิมโยนเงินให้น้องหน่อยได้ไหมพี่
กดแท็บใช่ไหมอ๋อ
แล้วกดคลิกขวาที่เงินปะ
พอปะ
แล้วกด R W R
กด R ดอ มีป่ะ มีป่ะ
ฟุกมีฟุกมีฟุกมีพี่พี่
ก่อแตก
ลองครับ น่าซื้อพอพอพอ
เอ้ยใกล้ๆมีพี่
โอเคโหลดเอากำลังลง
ก่อแตก
ตรงนี้มีนะ
Moving here.
เดี๋ยวรอโหลดเอามาแล้วเก็บคนละทีแล้วก็ไป โหลดเอามาครับพี่บิม
The enemy locked us out of their network. You missed your chance.
เก็บไปเลยนะเก็บไปเลย
โอ้โหเชี่ย
เฮ้ยมามาเก็บโหลดเอาก่อนเปล่า
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่พี่รอนั่นไงเดี๋ยว
น็อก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 
เดี๋ยวเดี๋ยวฟุกไปเกิดตรงนู้น
โอเค
Fire sale active. Buy station prices have been reduced.
เอ้ยแต่ปืนฟุกดีแล้วเดี๋ยวฟุกไปเก็บปืนตัวเองดีกว่า
ปืนปืนเดิมพี่มันไม่ ค่อยมีของแต่ง
An enemy squad is hunting you.
พี่บีมพี่บีมโดน ล่านะ
Stay alert.
พี่บีมไม่ไอตอนซื้อมันเลือกซื้ออันที่เป็นแบบในนี้ได้พี่แบบแต่งแล้วได้
แป๊บนึง
Your squad mate's back on station. Good work.
Moving!
ตัวหนึ่ง พี่บิมเราต้องเข้าครับเราโดนเราวงบีบ
โอเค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  พี่วิ่งแล้วนะฟุก
Enemy counter U A V is active.
อืม
อ้อมหน่อยก็ดีนะ
อืม
ไม่อยากประจันหน้าเฮีย
เดี๋ยวไป
Hostile U A V in the area.
ไอ
You have reinforcements inbound.
ไอน้องฟุกอยู่ไหนเนี่ย
กำลังไปกำลังไป
มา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 
อ๋อแหนบแดกขา
Enemy U A V active.
อ้าว
Hostile U A V in the area.
Resurgence is about to end. Make it count.
เอ้ยตรงเพื่อนเอ้ยพี่ผมเจอ
Enemy U A V overhead.
เนาะไป
น็อกเปล่า
น่าเป็น เอ ไอ มั้งพี่มันมี เอ ไอ ด้วยนี่
You're losing ground.
พี่อ้อมหน่อย
ผมเดินมาเล่นกับเพื่อนนะมันจะได้ไอ้นี่
เหมือนมีคนอยู่ที่ที่เรามา
ต้องไง
เนี่ยข้างหลังเนี่ยระวังนะ
Your team has entered the safe zone. Fire sale's over. Adjusting prices.
ในตึกตัวหนึ่ง
พี่บีมต้องอย่าโดนฆ่านะพี่
เออกู safe อยู่
อืม
เฮ้ยข้างหลังเข้า เจ็ดสิบเก้าเมตรข้างหลัง confirm ฝั่ง นู้น
Copy that.
เพื่อนกูไปบูเฮียอะไรวะเนี่ย โอ้โหเฮียมันจะมาเอากูเต็มเลยว่ะ ล้อมหน้าล้อมหลังเลยเฮ้ย ก่อแตก
Hostile dropping into the area. Watch the skies.
เอ้า
เอาแล้วฟุ้งเดินผ่านมาได้ไงวะเนี่ย
นึกว่าพี่บีม
ชื่อมันซ้อนยิงไปก่อนเลยทีหลังอะเจอใครก็ยิงไปก่อน
Resurgence has been deactivated. This is the end game.
พี่วง
ซ้อนหน่อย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 
Supply crates are restocked. Five load up.
ตายตาย เลย
twenty-five are left. Stay sharp out there.
Basic!
ดึงเพื่อนดึงเพื่อนดึงเพื่อน
ชุบเพื่อนชุบเพื่อน
I will not let you die!
ช่วยอยู่ โหเดือดจัดเดือดจัด
โอ้
พี่เราต้องเข้าวงปะ
ครับครับ
ต้องเข้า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  ใส่เกราะให้พร้อมใส่เกราะให้พร้อม
ด้านหน้ามีพี่ ด้านหน้ามีพี่
เดี๋ยวจบเดี๋ยวจบเดี๋ยวจบตอนนี้เดี๋ยวแป๊บนึงลงไปเอาผ้าไว้ซักผ้าไว้
You're safe. You lost the enemy trackers.
อ้าว
ก่อแตกแล้วพี่ก่อแตกแล้ว
ครับครับเข้า เข้าแล้ว
Friendly U A V online.
สองคนพอไหม
อืม
ตายปะ
พอแหละ
ตาย
ตายตาย
ตายเลยปะตายเลยปะ
ตายเลยตายเลย
ไม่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 
Enemy soldier incoming.
ด้านหน้ามีอีกตีเอ้ยเนี่ยเนี่ยด้านหน้า
อาร์ พีจีว่ะใครอยากเล่นของแรงไหม
น็อกก่อน
ไม่น่าขวาด้านหน้าผม
เฮ้ยไอ้นั่นตัวบนนู้นนี่ว่ะ
Gas is closing in.
มีคนโดดลงมาครับหลังเรา
เคลียร์ตัวหลังก่อนไหม
เอา เอาเอาในวงอะพี่เอาในวง
เออไปในวงก่อน
Be advised, you have teammates outside the safe zone. Bounty target group has been marked.
เอ้ยนี่ปะ ไอ้บาตี้นี่
Kill them all. Primary objective complete.
เฮ้ยเจอเจอเจอ เจอเจอเจออาวุธหนักอาวุธหนักตรงพี่
All targets eliminated.
ตรงพี่นะตรงพี่มีนะ
เพื่อนไม่ไปเอาใครวะน่ะ
Enemies deployed a counter U A V.
ไอยอีกตัวหนึ่งเหลืออีกตัวหนึงพี่เหลืออีกตัวหนึ่ง มันมาเดินคู่มา มันน่าจะรอชุบกันมั้งไม่แน่ใจ ไม่เกิดแล้วนะ
Ten are left. Keep the pressure on.
พี่ สองตัวเลย
อันนี้ตายเหลือตัวเดียว โอ้มันยังเกิดได้เอ้ยมันเกิดไม่ได้หรือเปล่า
ไม่ไม่เกิดไม่ได้พี่ผมก็เกิดไม่ ได้
Mierda, need some small cap.
อ๋อคือวงท้ายตอนท้ายมันจะย้ายเรื่อยๆเนาะ
ครับ ข้างหน้า
อืม
ดาว ก่อแตก
ตาย
ไม่ตายแล้วตายแล้ว
ตายหมด
Bring home the win.
เฮ้ยข้างหลัง
อุ้ยส่องไฟ
เฮ้ย วู้
เดี๋ยวมาครับไปเอาเสื้อผ้าหนึ่งเดี๋ยวเดี๋ยว
ที่หนึ่งเว้ย <laughs>
<laughs> เพื่อนติดไฟอยู่
โดนลูกซองติดไฟ
โดนลูกซองไฟเข้าไปเลย
ไฟไหม้ไฟคอกนี่
นี่แม่งแม่งที่ <laughs>
นี่
อะไรอ่ะ
ล็อกช็อตล็อกช็อต
อ๋อมีบอกมีบอกตอนนี้เดี๋ยว
มีมี medic medic
ตัวพี่ฟุกพี่ฟุกนี่แบบหิวตังค์
นี่ยังเอา